นี่โว้ นี่ นี่โว้ แจ๋ว นี่เว้ยเอา นี่ย่อย นี่ นี่ว้าว เอาละครับก็สวัสดีครับผมซูเปอร์ GumballCorner Music นะครับวันนี้เรากันอยู่ในเกม Hungry Shark Evolution EP 6 นะครับ ฮะเป็น แต่ก่อนเมื่อกี้นี้ กด collect เลยเนาะเป็น ก็ไป โอเคแบบไม่ต้องห่วงเนาะเป็นเอามาจะใช่เนาะ สุดยอดสุดยอดโอเคเริ่มเลย เว้ย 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 นี่วะเป็นเยอะกว่าเดิม เอา นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว นี่ประตูอีกแล้วโอ้โห นี่ นี่ไง นี่ นี่ไงโว้ ยังที่คอลเลกชันก็เดิมเนี่ยนะก็เป็นเอาสโลแบบนี้สโล นี่ ฮะนี่ก็เป็นเอา นี่เว้ยนี่ โคตรเลยเว้ย นี่โว้ นี่ นี่โว้ แจ๋ว นี่เว้ยเอา นี่ย่อย นี่ นี่ว้าว อ่าฮะ นี่ ว้าว นี่ไง ว้าวนี่ ว้าวนี่เอาไปกินนี่ไง นี่ นี่ไง นี่ นี่เอาไปกินสะใจจริงๆอือฮึ เนี่ย นี่เอ้านี่เอาไปกินนี่เออ เออเป็นไง เป็นตัวอย่างเห็นเลยโอเคเออเอาไปไหนปะอ่ะ เอ้ย นี่โอ้ ไปก้อนเนี่ยนะเป็นไอนี่มันรู้จักเปล่านะ อ่ะนี่ไงเอามันมีป่าเนี่ยเอามันทำไมขาดไม่ได้ปะละเอานี่ นี่ นี่ เย้ย นี่เอาไปกิน นี่ นี่ โว้นี่วะ นี่ไง นี่เอา นี่ฮะ อือฮึ นี่ไง นี่โว้ นี่ นี่โว้ นี่เอ้ามันกลับมาแล้วว้าว yes นี่ว้าว นี่ระวังหน่อย เอ้า โว้ นี่มัน ก็แบบแจ๋วแจ๋วก็เดิมนะ ไม่เอาแบบนี่ นี่ไม่ได้อันล็อกเลยสักนิด นะ นี่ไง โอเคก็พอแล้ว เมื่อกี้อยู่เนาะ นี่เว้ยเว้ย อุ้ยเยี่ยมกินเป๊ะเป๊ะเลย ไม่ เมื่อกี้มันช็อตแมงกะพรุนนะ เอา นี่เว้ยเอาไปอย่างนี้สิเป็นไอ้นี่มันวะ นี่ โว้โอ้โอ้ระวังระวัง ยังจุใจดีอ่าฮะ นี่วะ นี่ ว้าวนี่ ยังไม่ต้องสัใจเลย นี่ นี่เว้ยเอา เว้ยเอาว่ามันกินอะไรวะเป็น ไปไม่ได้เอา นี่ ฮะเป็นเอากินเลยกิน นี่ โว้ย นี่ ว้าว นี่ เอา นี่โอ้โอ้ระวัง ได้ level up มา เย้ยอ่ะ นานี้ <laughs> นี่มันลงครั้งแรกคลิปเปล่านะ แบบนี้นะ โอเคจบคลิปแล้วก็ขอบคุณที่ช่วยกด subscribe ด้วยกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแห่งเตือนด้วยนะครับ แล้วคลิปเจอกันใหม่ละก่อนสวัสดีครับทุกคน